วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงแบบมืออาชีพ และละเอียดที่สุด ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของปลาหางนกยูงเกรดสายอ่างบัวที่ฟาร์มของผมกันเลยครับ กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่กับพี่อานะครับใน channel เพื่อนรักใต้น้ำครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงแบบละเอียดนะครับ โดยการเพาะปลาหางนกยูงหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่มันง่ายนะครับ ซึ่งการเพาะปลาหางนกยูงเกรดเราจะมีเรื่องการคัดอายุของปลาด้วยนะครับ และวิธีการเพาะให้ได้ลูกปลาแบบ 100% เราจะเลือกปลาแบบไหน เราจะเพาะแบบไหน เราจะหาภาชนะแบบไหน ในคลิปนี้มีคำตอบแต่ก่อนอื่น ผมขอนะฮะคนละหนึ่งติดตามเป็นกำลังใจกับ channel ใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับ เพื่อนรักใต้น้ำขอคนละหนึ่งกำลังใจนะเพื่อนๆติดตามให้หน่อยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องราวของปลาหางนกยูงกันก่อนเลย ซึ่งปลาหางนกยูงนะครับผมทำเป็นอาชีพหลักของที่ฟาร์มผมด้วยฟาร์มของผมชื่อว่า ATC Farm ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ใกล้กับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนาะผมทำเป็นอาชีพออนไลน์นะครับสำหรับปลาหางนกยูงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะอัปเดตเรื่องราวของปลาหางนกยูงให้ดูเยอะๆเลยทุกคนไป let's go ครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงแบบละเอียดนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอคนละหนึ่งการติดตาม1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อนๆผมเปิดเรื่องราวของเพื่อนรักใต้น้ำมาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาโดยตรงเลยนะครับสำหรับการเพาะปลาหางนกยูงนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าปลาหางนกยูงเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เพาะพันธุ์ง่ายดูแลง่าย แต่จริงๆแล้วปลาหางนกยูงเป็นปลาที่ต้องให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจในการดูแล พอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆโอเค หลายคนอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงปลาหางนกยูงการเพาะพันธุ์เริ่มยังไง การเลือกพ่อแม่ปลาทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะในภาชนะที่เราจะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะก็หลายๆคนนะฮะอาจจะคิดไม่ออกว่าจะหาตู้ปลาที่ไหนหรือจะทำยังไงนะฮะให้มองตัวนี้ก่อนเลยเพื่อนๆนี่เห็นไหมที่ผมถ่ายให้ดูเลย ตัวนี้สำหรับพื้นฐานสุดเลยนะครับกะละมังครับเพื่อนๆกะละมังนะครับข้อดีคือเราเคลียร์บ่อง่าย เรายกได้เราโยกย้ายได้ใส่น้ำได้กะละมังสามารถใช้เพาะปลาหางนกยูงได้นะครับเพื่อนๆในเรื่องของพื้นที่นะในการวางตำแหน่งนะฮะของอ่างผมแนะนำว่าให้โดนแดดตอนเช้าๆแดดอ่อนๆนะครับผ่านการกรองแสงนะฮะตัวสแลนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใต้ชายคาก็ได้ ให้เขาโดนแสงบ้างปลาจะแข็งแรงเนาะซึ่งฟาร์มปลาหางนกยูงผมทำมานานแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำการเพาะแบบปลาหางนกยูงเกรดเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาหางนกยูงเรื่องนี้สำคัญมากๆเพื่อนๆจดได้แชร์ได้จัดไปนะครับ การเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาหางนกยูงอย่าเลือกปลาแก่นะครับ หลายคนนะฮะขอมาถึงโจทย์แรกขอปลาตัวใหญ่ๆอายุเยอะๆนะครับปลาหางนกยูงจะไม่เหมือนพวกปลากัดนะครับที่ต้องเอาอายุเยอะนะครับปลาหางนกยูงต้องใช้ปลาเด็กนะครับในการเป็นพ่อแม่พันธุ์ไซส์อายุช่วงอายุของปลาที่ผมจะแนะนำนะฮะที่ดีที่สุดคือปลาอายุ 3-4 เดือนนะครับเพื่อนๆตัวผู้ 3 เดือนคือเขาจะคึกครับ อันเนี้ยจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ละใกล้ละอันนี้ 2 เดือนกว่าละ ตัวผู้นะครับเพื่อนๆ ทำไมเราถึงเน้นอายุน้อยเพราะว่าปลาอายุน้อยนะครับเขาจะคึกครับและเขาจะไล่ตัวเมียได้ดีครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างนะฮะร่างกายเขากำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตเขาจะ มีการ ผสมพันธุ์ได้ดีนะครับสำหรับตัวเมียนะครับก็เหมือนกันให้ใช้อายุ 3-4 เดือนในการที่เราจะเอาปลาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์แรกก็คือปลาหนุ่มนั่นแหละครับเพื่อนๆลูกปลาที่เกิดจากพ่อแม่ปลาหนุ่มนะครับเพื่อนๆจะสมบูรณ์และแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างคือปลาจะสวยด้วยนะครับเขาจะเรียกว่าปลาหัวคอกสุดแล้วนะครับ โอเคหลังจากที่เราคัดเลือกพ่อแม่ปลาสมมติผมพามาดูบ่อหนึ่งแล้วกันบ่อนี้ของผมนะนี่บ่อนี้ครับเพื่อนๆตัวนี้3 เดือนละนะฮะเราจะเลือกยังไงนะครับเราก็เลือกตัวที่เราต้องการเลยอย่างเช่นในบ่อนี้ผมมีตันโจอยู่นะครับเปอร์เซ็นต์บ่อนี้ค่อนข้างจะดีมากเนาะผมก็จะเลือกเอาตัวที่หัวแดงนะครับนี่หัวแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวเมียก็ต้องหัวแดงนะครับเพราะว่าเราจะเอาสายตันโจมันจะมีโอกาสนะครับปลาหางนกยูงเวลาเราเพาะจะหลุดตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนออกมานะครับอย่างเช่นบ่อเนี้ยหลุดตัวหัวไม่แดงออกมาแบบนี้เราก็ไม่เอามาทำนะฮะเราจะเอาปลาที่เราต้องการก็คือหัวแดงนะครับพ่อเขาหัวแดงแม่หัวแดงนะครับนี่ฮะพอเราได้ปลาหนึ่งคู่แล้วนะครับผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือในการเพาะพันธุ์นะเราจะเอาพ่อแม่ปลามาใส่ตะกร้าไว้แบบนี้หรือว่าอ่างเพาะก็ได้นะครับ ผมจะใช้ผู้หนึ่งเมียสองเพื่อนๆเห็นไหมทำไมเราถึงใช้ผู้หนึ่งเมียสองเพราะว่านะครับตัวนี้สำคัญมากการที่ตัวผู้นะครับมันไล่ตัวเมียนะครับ มันจะไล่สลับกันครับเพื่อนๆมันจะไม่ได้ไล่ตัวเมียตัวเดียวทั้งวันนะครับซึ่งการที่ตัวผู้ไล่ตัวเมียอยู่ตลอดมันจะทำให้ตัวเมียเครียดได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานะฮะเอาตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันประมาณ2 สัปดาห์เนาะตัวเมียมันจะเริ่มตั้งท้องครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเมียท้องจะป่องแบบนี้นะฮะ เราก็เอาตะกร้ามาใส่ตัวเมียเลยครับเพื่อนๆนี่ลักษณะตะกร้าแบบนี้นะครับเอามาใส่ตัวเมียแล้วเอาตัวผู้ออกไปได้เลยนะครับตัวผู้ไปเลี้ยงแยกเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมจะมีถังนี่ถังประมาณนี้ ถังประมาณนี้นะครับ อยู่บนบ่อปลานะครับอันนี้คือถังคลอดปลาถังลงคลอดปลานะครับเพื่อนๆแม่ปลานะครับสามารถเกิดลูกได้ประมาณ 3-4 ครั้งเลยนะครับแม่ปลาหางนกยูงแต่ลูกคอกที่ดีที่สุดคือลูกของคอกแรกนะจำไว้ว่าคอกของปลาหนุ่มให้เก็บเป็นต้นสายเลยนะครับให้เก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ส่วนปลา ในไซส์ ตัวเมียที่แก่กว่านี้5 เดือน 6 เดือนมันออกลูกมาแล้วเราก็สามารถเอาลูกของเขานะครับมาคัดฟอร์มได้เหมือนกันมาคัดฟอร์มว่าเราต้องการตัวไหนนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะทำปลาเกรดกันหรือว่าจะทำปลาให้ดีเขาจะนิยมนะฮะปลาหนุ่มนะครับเพื่อน เนี่ยแม่ตัวเนี้ยเกิดลูกรอบแรกไปละนะฮะอันนี้รอบที่2นะท้องละผมก็เอามาใส่ตะกร้าไว้เหมือนกันนะครับก็ลูกข้อที่2ก็สวยนะก็เราก็สามารถเอามา เป็นสายได้อีกนะครับเพื่อนๆนี่ฮะพอลูกปลามันเริ่มโตเนี่ยมันโตละนี่เราก็ แยกนะฮะว่าตัวที่เราต้องการคือตัวไหนนะครับแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์เหมือนที่ผมแนะนำเนาะแล้วก็มาใส่ถังไว้ การปรับสภาพน้ำใช้ใบหูกวางปรับได้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะบ่อที่ผมเลี้ยงกับใบหูกวางนะครับ นี่ฮะพอเราได้ลูกปลามานะครับเพื่อนๆนี่พอเราเอาแม่ปลาใส่ตะกร้าไว้เนาะลูกปลานะครับเพื่อนๆของเรานะครับนี่เห็นไหมเยอะมากนะให้เราเอาแม่ปลาออกได้เลยนะแล้วก็ให้อาหารนะครับอาหารที่เราให้นะครับเป็นอาหารผงนะครับเพื่อนๆปลาหางนกยูงนะฮะจะกินไรแดงอาหารผงนะฮะอาหารบดละเอียดนะครับแล้วก็ตัวของอาหารเนี่ยเพื่อนๆต้องมีโปรตีนที่สูงด้วยนะครับเพื่อนๆคือหลักๆนะฮะโปรตีนนะฮะสำคัญกับปลาหางนกยูงมากๆเลยนะครับนี่ในบ่อเนี่ยผมก็ ทำการเลี้ยงรวมนะฮะสำหรับปลาที่เราต้องการเลี้ยงรวมก็คือปลาที่อยู่ในคอกเดียวกันเราก็ปล่อยให้เขาโตด้วยกันเลยครับพอเขาโตไปแล้วเราต้องการตัวไหนเป็นพ่อแม่พันธุ์เราก็เลือกมาเพาะพันธุ์แต่นะฮะเพื่อนในการเพาะนะครับถ้าเราเอาปลาคอกเดียวกันนะครับมาเพาะพันธุ์นะครับเพื่อนๆมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ปลาหางนกยูงตัวสั้นลงหรือว่า short body หรือว่าเลือดชิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการทำทรงปลาหางนกยูงให้ทรงมันสวยนะครับให้ทรงมันยาวเนาะก็ใช้พ่อแม่นะฮะคนละคอกกันนะครับสมมุติว่าผมใช้ตัวผู้บ่อนี้นะครับนี่ตัวเมียก็อาจจะเอาเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งก็ได้นะครับปลามันจะออกมาทรงสวยแต่ถ้าเราต้องการทำปลาสั้นนะครับเราก็ย้ำเอฟไปนะครับซึ่งปลาหางนกยูงที่เป็นปลาสั้นคนชอบนะฮะคนนิยมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ในการเพาะนะครับปลาหางนกยูงเป็นปลาชอบน้ำตื้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมเพิ่งดันน้ำขึ้นนะฮะแต่จริงๆก็แนะนำใส่น้ำประมาณนี้ครับเพื่อนๆ10 เซนนะครับโดยประมาณนะครับในอ่างเนาะ10 เซนนะครับก็กำลังดีนะครับตรงเนี้ยเราแยกคอดไปละนี่เพื่อนๆเห็นไหม อาหารเม็ดปลาจะไม่ค่อยกินนะครับผมเอาให้เขาตอดเล่นนะครับบางตัวก็ไม่กินนะครับอันนี้ก็เหมาะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วทั้งบ่อเลยเนี่ยโอ้โหไซส์แบบ ไซส์ดีเลย อันนี้คือทรงสวยตันโจบ่อนี้นะ นี่ทรงสวยมากครับ ส่วนตันโจบ่อเนี่ยผมทำสั้นนี่บ่อนี้ผมทำสั้นอันนี้ก็คือปลาที่เราใช้พ่อแม่คอกเดียวกันเนาะ เรื่องของน้ำนะฮะน้ำที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆน้ำที่เราจะทำการเปลี่ยนก็คือบ่อเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับก้นบ่อจะสวยนะครับแต่น้ำที่เราควรเปลี่ยนเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้สักบ่อหนึ่งนี่อย่างเช่นบ่อนี้เห็นไหมด้านล่างเกิดแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ทำการลักน้ำนะฮะดูดเอาพวกของเสียนะครับก้นบ่อออกนะพวกขี้ปลาเลยครับเพื่อนๆดูดออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเนี่ยบ่อเนี่ยขุ่นแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าบ่อของเราลูกปลามันเยอะสมมุตินะครับเราก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนก็ได้นะครับให้ทำการลักน้ำออกนะครับ ลักน้ำออกประมาณนี้แล้วก็เติมน้ำใหม่ไปนะครับเพื่อนๆ นะครับพอปลาของเราเริ่มโตนะครับเราก็คัดพ่อแม่พันธุ์เนาะเราสามารถเลี้ยงคอกรวมกันได้นะครับการเลี้ยงคอกรวมกันได้เลยนะครับปลาหางนกยูงนี่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงคอกรวมกันนะครับแต่ว่าการเพาะพันธุ์ก็คือ ให้เรานะครับแยกนะฮะปลาที่เราต้องการเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนำไปผสมข้างนอกนะครับแล้วพอเขาท้องนะฮะเราค่อยเอาตัวผู้ออกแล้วให้ตัวเมียอยู่กับลูกประมาณ1สัปดาห์ก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวเมียออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว ที่เป็นตาสีแดง ผมลืมพูดเรื่องนี้เมื่อกี้นะครับถ้าเป็นปลาที่เป็นดวงตาสีแดงอย่างเช่นบ่อนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่บ่อนี้นะฮะเป็น red ear นะครับตัวนี้ตาแดงหูแดงนะครับนี่เป็นตันโจ red ear นะครับนี่เกิดลูกแล้วปลาที่เกิดลูกแล้วท้องมันจะแฟบลงแบบนี้เห็นไหมครับทุกคนท้องปลาจะแฟบลงนะครับท้องที่แฟบลงแบบนี้คือเขาเกิดลูกแล้วเห็นไหมลูกจะว่ายมาออก อยู่ข้างนอกเองนะครับสัญชาตญาณของปลาถ้าแม่ปลามันไล่กินลูกเนี่ยลูกปลาจะออกมาอยู่ข้างนอกถังนะครับดังนั้นถ้ามันเกิดลูกเสร็จแล้วเราเอาตัวเมียกลับไปพักได้เลยนะครับนี่ อย่างเช่นบ่อนี้ของผมนะ ตัวเมียที่เราจะคลอดก็ใส่ตะกร้าไปนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู เรื่องของ สภาพอากาศ นะฮะบ่อที่โดนแดดนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นโซนด้านนอกเนี่ยปลาจะแข็งแรงกว่าปลาที่อยู่ในร่มแบบนี้นะซึ่งตัวที่อยู่ในห้องเพาะพันธุ์ของผมเนี่ยคือมันไม่ค่อยโดนแดดครับจริงๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลังคาอยู่ให้แสงมันส่องลงมาเป็นหลังคากรองแสงนะครับมัน บ่อกลางแจ้งนะฮะก็หาอะไรปิดด้วยนะครับ เรื่องของกระมังถังนะครับถ้าเพื่อนๆเพาะกลางแดดจริงๆนะครับก็ใส่ เจ้ากระเบื้องแบบนี้ไปนะครับนี่แล้วก็เจาะรูน้ำล้นด้วยนะครับการเจาะรูน้ำล้นนะครับผมจะแนะนำว่านี่เจาะแบบนี้ครับ ใช้อะไรก็ได้เหล็กก็ได้ครับ หรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับเผาไฟเลยครับเพื่อนๆให้มันร้อนแล้วก็เจาะรูเข้าไปกันปลาลอดออกไปได้นะครับปลายตะเกียบก็ได้ซึ่ง ข้อดีก็คือถ้าเราเจาะรูน้ำล้นแล้วปลาไม่ลอดออกไปนะครับ ปลาของเราก็จะอยู่ครบในบ่อนั่นเองนะครับฝนนี่เป็นอันตรายต่อปลานะครับในช่วงต้นฤดูเนาะเนี่ยเพื่อนผมก็จะใช้ประมาณนี้ผู้2เมีย3เนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้บ่อนี้เป็นตัวชอบผมเลยนะครับเป็น ทักซิโด ตันโจ red ear นะครับซึ่งเป็นตัวหูแดงนะครับแล้วก็เป็นตัวทักซิโดตันโจด้วยนะครับนี่ผมได้ ทำการย้ำ F นะครับรอบนี้เพื่อจะเอา พ่อปลาให้มันจ่ายสายออกมาได้ดีที่สุดนะฮะให้ลูกปลาขายพ่อเนาะเรื่องของพืชน้ำในการจัดตกแต่งบ่อปลาในช่วงเวลาที่เราเพาะผมจะแนะนำพืชที่ลอยผิวน้ำแบบนี้ นี่ พืชที่ลอยผิวน้ำแบบนี้พืชที่มันจมน้ำอยู่ใต้น้ำนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพื่อนให้ใช้พืชที่ลอยผิวน้ำอันนี้ก็แม่ปลาหางนกยูงของผมนะฮะแม่ตัวนี้อายุเยอะแล้วนะครับลูกปลาพวกนี้ก็เริ่มโตแล้ว เนี่ยฮะเราเลี้ยงรวมได้นะครับถ้าเป็นแม่ปลาที่นิสัยดีก็สามารถให้อยู่กับลูกได้ โอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลยทักซิโดตันโจบอนี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะเราก็สามารถกรองแสงทำโดมทำอะไรให้เขาได้นะครับตรงนี้การ เลี้ยงเขานะครับเพื่อนๆปลาหางนกยูงก็ พยายามนะครับดูแลเรื่องของน้ำนะครับน้ำนะครับน้ำในบ่อนะครับเปลี่ยนบ่อยๆนะครับเวลาลูกปลาของเราเกิดมาใหม่นะครับเพื่อนๆเราควรใส่ใจที่สุดก็คือเรื่องของน้ำเลยนะครับอาหารนะครับอาหารก็สำคัญมากนะครับอาหารสามารถเข้าไปสั่งใน Shopee ของอัน ATC ได้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นอาหารเลี้ยงปลาหางนกยูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ นี่ถ้าเป็นพืชที่เราจะใส่ด้านล่างนี่เพื่อนๆเห็นไหมจะมีสาลายหยิกตัวนี้นะ วิธีการนะให้เอาพืชพวกนี้ใส่กระถางไว้นะครับเพื่อนๆอย่าเอาดินมาคลุมบ่อนะครับก็คือใส่กระถางไว้แค่จุดหนึ่งก็พอนะครับเวลาเราเคลียร์บ่อล้างบ่อมันจะทำการล้างได้ง่ายนะครับ เรื่องของน้ำก็ถ้าน้ำมันเริ่มขุ่นละเราก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาหางนกยูงที่ เรียกว่า <laughs> เยอะมากนะฮะคอกนี้แล้วก็ปลาสมบูรณ์ปลาแบบเชื่องมากนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นปลาหางนกยูงที่เชื่องมากก็ ในบ่อนี้เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ทั้งหมดแล้วนะครับพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับ นี่ถ้ามันผสมร่วมข้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆมันก็จะตัวสั้นลงแค่นั้นนะครับบางตัวก็อาจจะโครงสร้างกลับมาดีนะครับ เนี่ย สวยมากนะฮะอันนี้เป็นทักซิโดตันโจนะครับเป็นสายอ่างบัวที่สวยมากนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะแล้วก็มาดูครับปลาที่เรียกว่าสั้นนะครับมันจะสั้นแบบนี้ อันนี้คือสั้นเลย นี่ฮะ อันนี้คือปลาสั้นเนาะที่ผมเพาะไว้นะครับอันนี้อยู่ที่ 5F ครับเพื่อนๆถือว่าใช้เวลานานนะครับในการไล่ปลาสั้นนะครับ นี่ครับ การเลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในการเพาะพันธุ์ผมก็จะแนะนำว่า สรุปให้นะครับ คัดพ่อแม่พันธุ์ที่เราต้องการนะครับแยกลงไปในภาชนะที่เป็นอ่างเพาะพันธุ์นะครับเพื่อนๆแบบนี้กะละมังก็ได้ถังก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวของ บ่อซีเมนต์บ่อปูนแบบนี้ก็ได้นะครับใส่ตะกร้าไว้จะดีสุดเราจะได้ลูกปลาที่ปลอดภัยส่วนอาหารสั่งของ ATC Farm ของเราได้นะครับอาหารปลาสั่งผมได้โดยตรงเลยทางเพจของอัน ATC ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวของปลานะครับพอแม่ปลามันเกิดลูกแล้วให้เอาแม่ปลาออกนะแต่ต้องดูก่อนว่าเขาเกิดลูกจนครบหรือยังนะครับก็ปล่อยให้ปลาอยู่ในตะกร้าไปก่อนสัก1สัปดาห์ก็ได้แล้วก็เอาแม่ปลาออกที่เหลือก็เลี้ยงลูกยาวๆนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องราวของปลาหางนกยูงผมจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ก่อนจะทิ้งท้ายในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะ FC ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะเรื่องราวของเพื่อนรักใต้น้ำวันนี้เป็นเรื่องของปลาหางนกยูงนะครับเดี๋ยวการฟอร์มการเลี้ยงการดูแลเดี๋ยวเราจะทำสัก100 EP เลยให้จุใจสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาขนาดเล็กอย่างนี้นะและในช่องของเรายังมีปลาอีกหลากหลายชนิดนะนับ สายพันธุ์นะทุกสายพันธุ์เลยที่ผมจะหามาถ่ายให้เพื่อนๆได้รอติดตามกันได้เลยสำหรับคนรักสัตว์น้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรฝาก FC ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ